สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel นักรบแฟร์เท็กซ์ซัดเดือดพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี ชิงชัยกู้ศรัทธาในศึก ONE ลุมพินี 143 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @24py ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ONE เสิร์ฟความสนุกตื่นเต้นไม่แผ่วเปิดโปรแกรมเดือดเพิ่มในศึก ONE ลุมพินี 143 วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ โดยประกบให้สองนักสู้ที่กำลังต้องการชัยชนะอย่างมาก มาวัดฝีมือกันระหว่างนักรบแฟร์เท็กซ์กำปั้นสายแข็งวัย 27 ปีจากสุรินทร์พบกับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี นักสู้อาวุธแน่นวัย 29 ปีจากพัทลุง ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ หลังคว้าสัญญา ONE เมื่อเดือนมิถุนายน 2567 เส้นทางของนักรบกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่คาดหวัง เมื่อเจ้าตัวยังเรียกฟอร์มเก่งไม่เจอ ล่าสุดต้องพบกับความปราชัยติดต่อกัน 2 ไฟต์เริ่มจากในศึก ONE Fight Night 32 เมื่อเดือนมิถุนายน 2568 โดยถูกทางเจ้าเสือใหญ่ปิดเกมน็อกเอาท์ตั้งแต่ยกแรก ทิ้งรอยแผลความพ่ายแพ้ไว้แบบเจ็บลึก และไฟต์ล่าสุดนักรบยังไม่อาจปลดล็อกฟอร์มเก่งได้เมื่อถูกไทกินาอิโตะจอมแสบจากญี่ปุ่นปิดเกมน็อกเอาท์ตั้งแต่ยกแรกในศึก ONE Fight Night 37 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ไฟต์นี้นักรบจึงหวนคืนสังเวียนด้วยความกระหายเต็มพิกัด ตั้งเป้าดับความแกร่งของพันฤทธิ์เพื่อคว้าแต้มชัยสำคัญมากอบกู้ศรัทธา และพลิกสถานการณ์กลับเป็นผู้ชนะให้ได้ ทางด้านพันฤทธิ์สถานการณ์ก็ชวนกังวลไม่ต่างกันหลังสะดุดพ่ายมาแล้ว 2 ไฟต์หลังจากชัยชนะครั้งล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 106 เมื่อเดือนพฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นไฟต์ที่โชว์ความดุดันไล่กดน็อกเอาท์ยกแรกสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยพร้อมคว้าโบนัส 350,000 บาทเข้ากระเป๋าเป็นครั้งที่ 3 บนเวทีแห่งนี้ ล่าสุดพันฤทธิ์ต้องเจอบททดสอบหนักอีกครั้ง โดยไม่อาจต้านความแข็งแกร่งของกฤษณะดาวเด่นมวยไทย ตกเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี 131 เมื่อเดือนตุลาคม 2568 สถานการณ์บีบให้ไฟต์ไม่มีทางถอย พันฤทธิ์ต้องทุ่มสุดตัวฝ่าด่านนักรบ นักชกที่มีสัญญา ONE ให้ได้ เพื่อพิสูจน์ว่ายังไปต่อได้บนเวทีแห่งนี้ ทั้งนักรบและแฟร์เท็กซ์ต่างตกอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝากำลังต้องการชัยชนะมากที่สุดไม่ต่างกัน แต่งานนี้มีคนชนะได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น สุดท้ายฝ่ายไหนจะงัดฟอร์มเก่งกลับมาได้ทันเวลา รอลุ้นกันให้ดี ONE ลุมพินี 143 วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้